แววตาและสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว บ่งบอกถึงความเป็นกันเองและความเป็นมิตรที่ถูกส่งต่อให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ถือเป็นประการด่านแรกที่เจ้าบ้านอย่างเราจะสร้างความประทับใจให้กับแขกบ้านแขกเมือง ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงเมืองไทย
It's very good. It's a good idea.
Yeah, but this help is really good because we don't know what to do or where to go and how to go. So this help desk was really good. Yeah.
I think it's very cute and convenient, so I can put my passport or some cash inside.
โดยทันทีที่นักท่องเที่ยวเดินออกจากประตูผู้โดยสารขาเข้า เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำอมยิ้มและเอกสารเคล็ดลับการท่องเที่ยวในเมืองไทยให้กับทุกคน เพื่อให้ชาวต่างชาติเข้าใจวัฒนธรรมที่ดีงาม รวมทั้งวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทย นอกจากนี้ยังมีข้อแนะนำในการใช้บริการต่างๆ เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอีกด้วย การแจกคู่มือและคำแนะนำการท่องเที่ยวภายในประเทศไทยให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะทำให้ภาพลักษณ์ในการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นเป็นไปในทางที่ดีครับ ปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยว คือสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศนั้นๆ ซึ่งประเทศไทยก็เคยประสบปัญหาการเมืองภายในมาหลายต่อหลายครั้ง ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ อาจมีความกังวลใจที่จะเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย แต่เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองเริ่มคลี่คลาย ก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากขึ้น บวกกับความพยายามของตำรวจท่องเที่ยวที่เร่งฟื้นฟูภาพลักษณ์ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้ง
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้รับความสุขนะครับเมื่อมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแห่งนี้ ซึ่งเป็นจุดใหญ่นะครับที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยเมื่อจะเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยต้องมาที่นี่ก่อนนะครับเราจึงมีกิจกรรมอันนี้ขึ้นมา เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีความประทับใจนะครับและความอบอุ่นใจนะครับในการที่จะมีกำลังเจ้าที่ตำรวจเนี่ยดูแล และตลอดเส้นทางการเดินทางของเขาก็จะมีตำรวจตามสถานีต่างๆคอยดูแลเขาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง โครงการอันนี้นะฮะก็จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความสุขนะครับตั้งแต่เมื่อมาถึงสถานประเทศไทยเราครับ
การสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ไม่ใช่เพียงแค่เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เราทุกคนต้องช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี โดยทำให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นและอยากกลับมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้ง ณัฐกรทองประหยัดถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัย ข่าว5หน้า1รายงาน